ในคลิปนี้นะครับเราใช้ DJI Osmo สามหกศูนย์ ถ่าย สิบ ช็อต และเสียงพากย์ที่เพื่อนๆได้ยินขณะนี้นะครับ ก็เป็นจาก DJI Mic สาม ซื้อกล้องมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรดี คลิปนี้ก็เป็นไอเดียได้ ต้องขอขอบคุณ EC MALL ทุกเรื่องกล้องที่คุณวางใจที่ส่งอุปกรณ์มาให้เรารีวิวนะครับ ช็อตที่ หนึ่ง ทำการยืดไม้ไปยาวๆ แล้วหมุนตัวแบบนี้ก็ได้เป็น Twister Shot สวยๆแล้วครับ Parallel Shot เป็นการสร้างโลกคู่ขนาน อาจจะหามุมบันไดก็ได้ครับ แล้วถ่ายแบบนี้ มันก็ดูเหมือนโลกคู่ขนานในหนังเรื่อง Doctor Strange เป็นไงฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ช็อตที่ สาม เหมือนเกมยอดฮิตจาก จี ที เอ เพียงแค่เอาไม้นะครับ ยืดไปยาวๆ แล้วพาดที่บ่าแบบนี้ ก็จะเห็นหลังเหมือนเราอยู่ในเกมเลย ช็อตที่ สี่ พี โอ วี ช็อตนี้นะครับจะคล้ายๆกับเราเล่นเกม Counter Strike ครับ เพียงแค่เอากล้องนะครับ วางที่หลังมือครับ ก็จะเห็นเหมือนตัวละครเนี่ยถืออุปกรณ์นะครับทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเอง เป็นไงล่ะฮะ ดูสนุกใช่ไหมล่ะ ไอเดียนี้เนี่ยนิยมใช้ในหนังนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาอุปกรณ์อื่นๆนะครับมาเล่นแบบนี้ได้นะ รับรองว่าสนุกแน่นอน ช็อตที่ ห้า Fat Boy อันนี้เกิดจากการที่ซันเนี่ยหมุนกล้องเล่นๆนะครับ แล้วเห็นว่ามันตลกดีนะครับ ดูเป็นภาพแบบโอ้โหชายอ้วนนั่งตามร้านกาแฟนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปเล่นดูครับ ช็อตที่ หก Fake Drone เพียงแค่ต้องมีไม้เซลฟี่ที่มันยาวที่สุดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ ก็ได้ภาพสวยๆเหมือนโดรนแล้ว หรือถ้าเกิดทำให้เนียนๆหน่อยนะครับ เราอาจจะส่ายซ้ายส่ายขวานะครับ เพื่อให้มันเหมือนมุมมองของโดรนเนี่ยก็ทำได้นะ ประหยัดค่าโดรนอีกซันชอบชอบ ช็อตที่ เจ็ด Railway ช็อตนี้นะครับ เพียงแค่ต้องมีรถเข็นครับ แล้วให้น้องหมานั่งแบบนี้นะ จะเหมือนว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่ในรถไฟนะครับ หรือรถไฟเหาะก็ได้นะครับ ช็อตที่ แปด Man in Hole อันนี้นะครับ ถ้าเราอยากเป็นมนุษย์รูเนี่ย เพียงแค่ตอนตัดต่อนะครับ ซูมออกให้สุดแล้วเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็ได้ภาพแบบนี้แล้ว เหมือนอยู่ในรูเลยไหมล่ะ ช็อตที่ เก้า Racing อันนี้นะครับ เราต้องหาลู่วิ่งหรือเป็นพวกเลนแบบนี้นะครับ หรือว่าเลนรถแข่งก็ได้ เราจะทำภาพแบบนี้ได้นะฮะ เหมือนอยู่ในการแข่งรถเลย ถ้าอยากให้ดูเร็วแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ และอันดับที่ สิบ Big Head อันนี้นะครับ ตอนตัดต่อเนี่ยเพื่อนๆซูมออกให้สุดครับ แล้วใช้ความบิดเบี้ยวของเลนส์นะครับ ในการทำให้หัวเนี่ยมันโตขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ไม่ยากเลยฮะ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับการใช้ DJI Osmo สามหกศูนย์ ทั้ง สิบ ช็อต บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆลองไปทำดูเนี่ย เอาไปต่อยอดเป็นไอเดียใหม่ๆ ได้แน่นอน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน EC MALL ทุกเรื่องกล้องที่คุณวางใจ ที่ให้เราเนี่ยลองเอาอุปกรณ์มายืมเล่นนะครับ